สาเหตุที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะมองข้ามจุดนี้ไป สายพานกับไม้กระดาน ลู่วิ่งไฟฟ้าจึงมีอายุการใช้งานสั้นลงกว่าปกติที่อายุเครื่องกำหนด ปัญหาที่เกิดจากสายพานหนืด บวก ไม้กระดานฝืดหนึ่ง มอเตอร์ทำงานหนักเกินจำเป็น มอเตอร์ต้องออกแรงมากขึ้นเพราะสายพานฝืด ต้านแรง ไม่ไหลลื่นเหมือนใหม่ สอง กินกระแสมากขึ้น เมื่อโหลดหนักขึ้น มอเตอร์จะกินไฟสูง ทำให้ความร้อนสะสม เสื่อมสภาพเร็ว สาม วงจรควบคุมรับภาระมากขึ้น บอร์ดควบคุมต้องจ่ายไฟให้มากขึ้น เสี่ยงบอร์ดพังตาม สี่ ผู้ใช้งานรู้สึกฝืน เดินต่อวิ่งไม่ลื่น มีผลต่อการใช้งานโดยตรง และเป็นสัญญาณว่าเครื่องเริ่มมีปัญหา วิธีแก้ไขที่ควรทำ หล่อลื่นใต้สายพานเป็นประจำ ควรใช้สเปรย์หรือใช้น้ำยาซิลิโคนหล่อลื่นสายพานของลู่วิ่งโดยเฉพาะ ที่ทางร้านจำหน่ายที่ผลิตมาจากโรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายลู่วิ่งไฟฟ้าโดยตรง ระยะการบำรุง ทางช่างจะแนะนำ ไม่ควรใช้น้ำมันหรือน้ำยาอเนกประสงค์ เพราะส่วนผสมการใช้งานต่างกัน จะส่งผลให้เครื่องแย่ลง สรุปสั้นๆ สายพานฝืด บวก ไม้กระดานไม่ลื่น เท่ากับค่ามอเตอร์และแผงวงจรระเบิดเร็วขึ้นแน่นอน เพราะเราไม่ได้แค่ขาย แต่เข้าใจปัญหาทุกจุดของเครื่องฟิตเนส ไม่ว่าจะสายพานเสื่อมสภาพ ไม้กระดานแตกหัก ชำรุด แผงวงจรระเบิด ปุ่มกดหน้าจอกดไม่ได้ หรือมอเตอร์มีเสียง มีกลิ่นไหม้ ช็อตหนัก ลูกกลิ้งด้านหน้าด้านท้ายมีเสียง เรารู้ลึกเพราะเราซ่อมจริง หากคุณกำลังมองหาเครื่องออกกำลังกายคุณภาพ มาตรฐานสากล หรือช่างซ่อมที่ไว้ใจได้งานจบงบไม่บานปลาย วิเคราะห์อาการเสียตรงจุดจากประสบการณ์ช่างโดยตรง คิดถึงเครื่องออกกำลังกาย คิดถึงห้างหุ้นส่วนจำกัด มหาชัยฟิตเนส ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สาเหตุที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะมองข้ามจุดนี้ไป สายพานกับไม้กระดาน ลู่วิ่งไฟฟ้าจึงมีอายุการใช้งานสั้นลงกว่าปกติที่อายุเครื่องกำหนด ปัญหาที่เกิดจากสายพานหนึ่ง บวก ไม้กระดานฝืดหนึ่ง มอเตอร์ทำงานหนักเกินจำเป็น มอเตอร์ต้องออกแรงมากขึ้นเพราะสายพานฝืด ต้านแรง ไม่ไหลลื่นเหมือนใหม่ สอง กินกระแสมากขึ้น เมื่อโหลดหนักขึ้น มอเตอร์จะกินไฟสูง ทำให้ความร้อนสะสม เสื่อมสภาพเร็ว สาม วงจรควบคุมรับภาระมากขึ้น บอร์ดควบคุมต้องจ่ายไฟให้มากขึ้น เสี่ยงบอร์ดพังตาม สี่ ผู้ใช้งานรู้สึกฝืน เดินต่อวิ่งไม่ลื่น มีผลต่อการใช้งานโดยตรง และเป็นสัญญาณว่าเครื่องเริ่มมีปัญหา วิธีแก้ไขที่ควรทำ หล่อลื่นใต้สายพานเป็นประจำ ควรใช้สเปรย์หรือใช้น้ำยาซิลิโคนหล่อลื่นสายพานของลู่วิ่งโดยเฉพาะ ที่ทางร้านจำหน่ายที่ผลิตมาจากโรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายลู่วิ่งไฟฟ้าโดยตรง ระยะการบำรุง ทางช่างจะแนะนำ ไม่ควรใช้น้ำมันหรือน้ำยาอเนกประสงค์ เพราะส่วนผสมการใช้งานต่างกัน จะส่งผลให้เครื่องแย่ลง สรุปสั้นๆ สายพานฝืด บวก ไม้กระดานไม่ลื่น เท่ากับค่ามอเตอร์และแผงวงจรระเบิดเร็วขึ้นแน่นอน เพราะเราไม่ได้แค่ขาย แต่เข้าใจปัญหาทุกจุดของเครื่องฟิตเนส ไม่ว่าจะสายพานเสื่อมสภาพ ไม้กระดานแตกหัก ชำรุด แผงวงจรระเบิด ปุ่มกดหน้าจอกดไม่ได้ หรือมอเตอร์มีเสียง มีกลิ่นไหม้ ช็อตหนัก ลูกกลิ้งด้านหน้าด้านท้ายมีเสียง เรารู้ลึกเพราะเราซ่อมจริง หากคุณกำลังมองหาเครื่องออกกำลังกายคุณภาพ มาตรฐานสากล หรือช่างซ่อมที่ไว้ใจได้งานจบงบไม่บานปลาย วิเคราะห์อาการเสียตรงจุดจากประสบการณ์ช่างโดยตรง คิดถึงเครื่องออกกำลังกาย คิดถึงห้างหุ้นส่วนจำกัด มหาชัยฟิตเนส ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง ศูนย์